เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สิบแปด มิถุนายน ที่หน้าโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น มีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไมตรี อินประสิทธิ์ ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องข่อยฮักเจ้าหลาย My School ขนทัพผู้กำกับเขม เคนโคก พร้อมด้วยพระเอกนางเอก เปิดตัวรอบสื่อมวลชน พร้อมเผยถึงวัตถุประสงค์การสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ และชวนมาสัมผัสเรื่องราวที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และการต่อสู้ของนักเรียนไทยในแง่มุมที่คุณไม่เคยเห็น โดยมีประชาชน นักเรียน นักศึกษา และสื่อมวลชน ให้ความสนใจ ลงทะเบียนรับชมเป็นจำนวนมาก
โลกโลกมันเปลี่ยนก่อน แล้ว การศึกษาก็ไม่ใช่การศึกษาประเภท เป็น ใบปริญญาเพื่อไปหางานแบบเดิมแล้วแต่มันเป็นการศึกษาเพื่อ จะเรียนรู้ตลอดชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า จาก สื่อแบบไหนโดยเฉพาะสื่อภาพยนตร์ ซึ่งมันเข้าถึง ทั้งความคิดความรู้สึกคนได้มากกว่าเนี่ย มันจะช่วยให้เห็นว่าการศึกษาแบบที่มันทำให้เราได้เรียนรู้ตลอดชีวิต สู้หรืออยู่กับการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยจึง เป็นสิ่งที่เราพยายาม สะท้อนผ่านผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
จริงๆแล้วการ ทำภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง มันจะต้องมีเขาเรียกว่า มันจะต้องมี passion อะไรบางอย่าง ที่เราอยากจะเล่าเรื่อง เผอิญว่าสิ่งที่เรามาสอนหนังสือ แล้วก็อยู่กับเด็กอยู่กับการศึกษาเราเห็นหลายๆอย่างที่มันมีความแตกต่างกัน ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ในเรื่องของการเรียนการสอน มันไม่สามารถขยับไปไหนมาไหนได้ พอเรารู้ว่าบางอย่างมันเป็นตัวขับเคลื่อน แล้วมันสามารถคลิกได้ไอ้ตัวเนี้ยเราถึงอยากจะเล่าให้คนอื่นได้ฟังเราก็เลยอยากจะเปลี่ยนมุมมองจากวิธีการสอนปกติตรงเนี้ย มาเป็นสื่อของการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ในรูปแบบของการนำเสนอของความบันเทิงไปด้วยให้การศึกษาไปด้วยเพื่อที่จะให้ มันมีความเข้าใจง่ายเข้าถึงง่าย กับทุกเพศทุกวัยประมาณนี้ครับ
คือก่อนอื่นต้องต้องชม ต้องชมผู้กำกับเนาะ อาจารย์เขาก็เป็นเป็นครู เป็นครูอยู่ศึกษาศาสตร์หน้าที่ครูก็สอนหนังสือ แต่พอประสบการณ์การสอนหนังสือเนี่ยมันโตขึ้นมันมีพลังขึ้น แล้วมันก็เห็นปัญหา ปัญหาของ ลูกศิษย์ของอาจารย์ ที่เรียนโรงเรียนครูหรือศึกษาศาสตร์เนี่ยเมื่อลงไปอยู่ใน <coughs> พื้นที่ต่างๆอาจารย์เหล่านี้ก็ไปดู ก็จะเห็นปัญหาของ การรับเอารับเอาความเป็นครูแบบดั้งเดิมกับครูสมัยใหม่ก็ปนเปกันไป มันก็ทำให้เกิดความคิดในเรื่อง ในเรื่องของการใช้ปรัชญาครูสมัยใหม่เข้าไป ถ้าเมื่อไหร่ครูยังเป็นครูแบบดั้งเดิม ครูคนเดิมกระบวนการสอนเดิม เอาพุทเราอยากให้เด็กมันเก่งขึ้นเนี่ยมันล้มเหลวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการผลสัมฤทธิ์ใหม่ นักเรียนใหม่มีความคิดใหม่ process มันต้องใหม่ครูก็ต้องใหม่ด้วย
สำหรับหนังเรื่องข่อยฮักเจ้าหลาย My School นะคะ บอกเลยว่าเป็นหนังที่น่ารักมาก อยากให้ทุกคนเข้ามาดู รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าดูครั้งแรกหรือว่าทุกคนแบบได้ดู ถึงแม้ว่าจะได้ดูโดยแบบที่ยังไม่ดู teaser เลยอ่ะทุกคนจะได้รู้สึกว่า อ่าถึงความอ่าอบอุ่นใจอะค่ะ ขั้นที่หนึ่งคือดูแล้วอบอุ่นใจ ขั้นที่สองจะรู้สึกว่าดูแล้วอ่ะน่ารักมาก ๆสำหรับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ได้ข้อคิดบางอย่างที่อยู่ในหนัง ในเรื่องของความแบบคุณครูที่ อ่ามีความสัมพันธ์กับสังคมสังคมที่ที่นักเรียนเป็นอยู่อะค่ะ อันนี้อยากให้ผู้ปกครองหรือว่าหรือว่าผู้ปกครองที่แบบว่าเป็นเป็นผู้ปกครองของเด็กในชุมชนนะคะ อยากให้มาดูกันมาก ๆ
อ่าอยากให้ทุกคนนะครับอ่าโดยเฉพาะส่วนใหญ่นะครับผมก็ส่วนตัวผมเป็นครูอยู่แล้วนะครับผมอ่าในเรื่องก็เป็นครูในตัวจริงก็เป็นครูก็เลยอยากจะชวนเชิญเพื่อนครูทุกท่านนะครับมารับชมนะครับผมภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับคุณครูเพื่อที่จะเอากำลังใจกลับไปนะครับผมไม่ว่าจะอาชีพไหนแล้วก็เอามาดูหนังเรื่องนี้เพื่อเอากำลังใจกลับไปนะครับผมฝากด้วยนะครับข่อยฮักเจ้าหลาย My School ครับผม